อัดฉีดแบบเงียบๆ
อัดฉีดแบบเงียบๆครับ เอาละครับ แหมกระตุ้นลูกทีมตั้งแต่ยังไม่เตะครับ กศน
กระตุ้นด้วยใบแดงๆนะ <laughs>
ไม่ออกเสียงไม่ว่าไม่ออกชื่อด้วยนี่ครับแหมอะไรก็ไม่รู้นี่กศนนี่ ชื่อยังไม่มีเลยเนี่ยไม่อยากดังเลยสักคน เออเตะเบิร์ดแล้วก็แล้วครับมามาเบิร์ดอีกแล้วก็มีชื่อบอกกันมา เอา ครับเชิญครับกศน
ถ้ามันได้เข้ารอบ เขียนมันแล้ว
นะครับปรบมือให้คู่สุดท้ายนะครับแม่กศนกับเพียงเดือนครับ ขอชื่อหน่อยนะ อาจจะคนจะคนเขียนมานะครับแม่ เดี๋ยวผมมีซื้อเดี๋ยวสุราละกศนไลท์เนม จะได้หูจักชื่อเขียนนะครับ เสียงท้ายครับของ
เบอร์สิบเก้า แปด ฮะอย่างคือ สวัสดีเบอร์เก้า มึงเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวขอถอยก่อนครับแป๊บนึง
เปล่าล้อแปดหก ศูนย์ศูนย์ แกบอกป้าเลย ไปมันโกหกฮะลูกพี่
ครับเจ็ดคนแรกของกศนลงไป กับสจเพียงเดือนนะครับ คู่ขี้สูสีกันครับ
โอ้ คือวางแผนดุนแท้เนาะ
นะครับรวมพลังลงไป สจเพียงเดือนนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ นะครับ ครับวิชา เอาละครับ ทักทายก่อนครับแหมลูกนี้ลอยไปไกลครับแหมลื่น ไม่เต็มข้อครับขอบอลเลยครับน้อง กว้างมาเลยครับ ได้เตะจากเส้นประตูขึ้นมาของกศนครับ เปิดยาวขึ้นไปครับจังหวะนี้ เอาบอลลงได้สวยครับกศนเปิดมาเป็นกลางแม่ปั๊มบอลเอาละครับพลาดขึ้นมาจังหวะนี้เราจะเพียงเดือนได้มา มองมายังไม่ไปครับเข้าไปตรงกลางเปิดเข้าไปตรงกลางครับจังหวะนี้ เปิดกันมายังได้ครับไม่รีบเหมือนกันครับไม่ชัวร์ก็ไม่ไปครับของ จะเป็นชิดไปตรงกลาง นะครับเข้ามาเข้าขวาซัดเลยไหมโดนปั๊มแหม ไม่ปล่อยให้ยิงง่ายๆเหมือนกันครับช่วยบล็อกไม่ได้ เป็นลูกทุ่มของสจเพียงเดือน ทุ่มมาง่ายๆครับออกมาทางด้านหน้า ย้อนกลับไปครับ ลูกเด็ก ไม่รีบนะครับค่อยๆทยอยกลับมาครับลำเลียงมาเรื่อยๆไม่ชัวร์ก็ไม่ไปครับ นะครับ กดดันมาเรื่อยๆเห็นเพื่อนไปไม่ไปครับออกทาง ปั๊มมาโดนบล็อกไม่ได้แหม่สวยทีเดียวครับไม่ให้ไม่ให้ลุ้น เป็นลูกทุ่มของสจเพียงเดือนครับจังหวะนี้ ค่อยลำเลียงมาใหม่ครับเจ้าเสก ไม่รีบครับออกมา ค่อยๆลำเลียงขึ้นมา ได้เปิดไปตรงกลางครับ แทงมาข้างเอาละครับค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิดครับ ดูสิว่าจะโฉบแดนไหนดีซ้ายขวา อัดเลยครับเจ้าเสกแม่ไม่ตรงกรอบครับ เตะจากเส้นประตูขึ้นมาครับของ เปิดยาวขึ้นไปครับ ยังติดที่ผู้เล่นของสจเพียงเดือนแทงมาตรงกลางแม่ไม่ถึงครับไปติดที่กศน ทำมาตรงกลางสวยครับจังหวะนี้เปิดไปเดินหน้าไหมครับมาออกด้านข้างแม่บอลไปครับโดนตัดได้ ของสจเพียงเดือนว่าไง เห็นเพื่อนวิ่งครับโผล่มาสวยครับจังหวะนี้เข้าขวาเข้าเข้ามาแม่ยังเกี่ยวไม่ได้ยังตามมาเก็บได้ครับจังหวะนี้โดนปั๊ม
เจ็บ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 
มาเอามา แม่มีผู้เล่นเจ็บด้วยครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนนะครับให้เพื่อนก่อนนะครับ เอาละครับขึ้นมาจังหวะนี้
สบายดี
เจ็บขาครับว่าไง
ไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยหรอก บ่เมื่อยบ่เมื่อย
ไม่มันคือคือเขาบวมอยู่มันคือแลนของเนี่ย
ฮะ
เออมันคือแลนของแต่มันคือคือบอกเขาบวม
คือว่านเฮ้ย
คือว่าอันนั้นเรื่องของคืน
ฮะ
เอาน้ำแข็งก่อนนะ ตอนนี้ก็ติดครับ
เจ็บได้นี่
ไม่ได้หัวโขก อิสระไม่คุย
ครับปฐมพยาบาลกันก่อนครับแม่ โดน น่าจะเจ็บพอสมควรเหมือนกันครับแม่
เอาไปนำเอาไปนำหวกเอาไปนำ เวลาเวลาเวลา เลยเลยเลย
แอม
ย้อนคืนให้ครับมาใหม่ครับเริ่มกันใหม่ เปิดทางด้านข้างเอาละครับขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาจังหวะนี้ของสจเพียงเดือนว่าไงแทงมาตรงกลางครับไปไม่ได้บอลกลับมาเอาละครับได้บอลจังหวะนี้โอ้โหสวยครับกศนลองเข้าขวา ยังได้ครับแหมไม่ไปครับย้อนกลับมา แหมเกี่ยวให้นิดแน่ ไม่ให้ครับลูกนี้ ได้ฟรีคิกครับ ของสจเพียงเดือน เอาละครับ มีมีเทคนิคไหมครับมีเทคนิคอะไรหรือเปล่า
เบอร์หกเวลาสับ โอกาสเวลาเบอร์หก นะ
เอาละครับ
ลูกเรียบลูกข้ามคาน
นันทปีชาวัดระยะ ซัดลูกนี้แม่ข้ามคานครับ ไม่ตรง ตรงกรอบครับแต่กดไม่ลง นะครับ
ไอ้เขาสลับกับเราเขาจะไหมนั่งอยู่
ต่อก็เปิดยาวขึ้นไปจังหวะนี้ยังติดผู้เล่นของ สจเพียงเดือนครับกศนโมงเข้ามาตรงกลางสวยครับจังหวะนี้แทงมาด้านข้าง หมายเลขสี่ครับ ขึ้นมาเจ้าแดงว่าไงย้อนกลับมาหมายเลขสี่สิบสามไม่ไปครับวนออกซ้ายยังปั๊มไม่ได้ ลองมายังโดนชกไม่ได้เอายังดีครับหมุนกลับมากรรมการให้ฟาวล์ครับแหม ฟรีคิกครับกศน เอาละครับได้เซตบอลสวยๆครับของกศน เปิดสวยครับจังหวะนี้แม่นิดเดียวครับ เกือบไปเหมือนกันครับ แต่เก็บขึ้นมาเอาละครับสวนกลับมาครับของสจเพียงเดือน แทงมาทางฝั่งขวาครับ หมายเลขหก เปิดกลับมาไปที่เจ้าเซงครับยังค่อยๆลำเลียงขึ้นมาทางฝั่งซ้าย เอาตรงกลาง
หนาวหน้าเย็น
เปิดสวยครับจังหวะนี้ว่าไงยังได้บอลหนึ่งสองวนกลับมายังไม่ไปครับ ไปไม่ได้ ไม่รีบครับมาที่เจ้าเซง เปิดทางด้านข้างทันไหมยังทันครับ เขี่ยมาเอาครับขึ้นมาให้ขอกลับมาได้ไหมไม่ได้ครับบอลกลับมาโดนบอลแหม ยังเป็นบอลของสจเพียงเดือนครับทีมสจเพียงเดือนได้ทุ่ม ทุ่มง่ายๆกลับมาที่ข้างปั๊มกลับไปโดนบล็อกไม่ได้เอาละครับหมายเลขสี่สามเตะมาที่สี่สิบแปดครับโยนยาวขึ้นมาขึ้นมาทางขวาเกี่ยวได้แหม เป็นฟรีคิกของกศนครับ เปิดอัดต่อไปครับจังหวะนี้โค้งทิ้งมาได้ยังเป็นบอลปล่อยครับออกข้างเป็นบอลทุ่มของกศน ทุ่มไปตรงกลางครับปั๊มกลับมา ยังได้บอล ออกข้างมายังได้ครับไม่ไป ปั๊มอีกทีนึงเอาครับเสียบอลให้กับ นันทพิชาออกทางด้านข้างสวยครับจังหวะนี้ มาบอลเข้ามาตรงกลางเราเซเข้าขวาไม่ไปครับบอลออกมายังเป็นบอลของสจเพียงเดือนครับค่อยๆลำเลียงขึ้นไปใหม่เปิดสวยๆจังหวะนี้ ปั๊มแน่
เบอร์หกนายใส่หัวใส่หัว ใส่หัวใส่หัว
แดงก็คือไล่ออก เหลืองก็คือแค่เตือน ก็ไม่มีใครเข้าแดงได้
ให้ฟรีคิกครับ
แดงก็คือไล่ออกก็ไม่มีคนแทนเข้าไปแทนได้ข้างนู้นก็เหลือคนร้อยกว่า
เอาละครับจังหวะนี้ เข้ามาแปะอัดยังเป็นบอลครับยังได้ไม่รีบครับกลับไปที่ โอเซครับ เอาใหม่ขึ้นทางฝั่งซ้าย ได้กดดันตลอดเหมือนกันครับเข้ามาชิปมาที่สวยจังหวะนี้ได้โค้งครับแม่ โอ้โหวางบอลแม่นจริงๆครับ ชิปใส่หัวเลยครับลูกนี้แม่ สวยงามทีเดียวครับ ถือว่าเปิดแม่นทีเดียวครับ ขึ้นนำแล้วครับสจเพียงเดือนหนึ่งศูนย์ครับ ปัดลูกนี้ว่าไงแม่ยังข้ามคานครับโอ้โห
เดี๋ยวไปออเดอร์หา
ได้เปิดจากเส้นประตูขึ้นมาครับของสจเพียงเดือน
ทุกบ้านต้องมีแบบนี้
จังหวะนี้
บ่
มาทางฝั่งขวาครับไม่รีบแล้วครับขึ้นนำแล้วเล่นง่ายขึ้นไปเยอะครับของสจเพียงเดือน ไปที่เจ้าเซก
เขาไปเตะมันโตมัน
วนกลับมาครับเปิดมากว้างๆ
ถ้าคนถือไปเตะมันโตมัน
ไปที่นันทพิชาครับไม่รีบนะครับมองเห็นเพื่อนเพื่อนไปครับปั่นมาติดผู้เล่นของกศนแหม่แทงย้อนกลับมาผิดเหลี่ยมเอาครับจังหวะนี้ได้บอลเข้าขวา ค่อยๆลำเลียงขึ้นไปหน่อยครับ ไม่ไปครับวนกลับไปที่ เจ้าเสก วนกลับมาครับจังหวะนี้ไม่ไปไม่ขึ้นก็ไม่ไปครับยังมีหลังอยู่นะครับค่อยๆลำเลียงขึ้นไปใหม่ ไม่ไปวนออกมาด้านข้าง วนกลับมา
เก็บ ผู้จัดการดูแลสองทีม
ฟรีคิกครับของสจเพียงเดือน เอาละครับคนลำเลียงแทงมาตรงกลางครับจังหวะนี้ได้ไหมยังบังได้สวยครับแม่เกี่ยวไม่ติดครับ หลุดออกหลังไปครับแต่เตะจากเส้นประตูขึ้นมาครับของอ๋อ ชิปไปแดนหน้าครับยังติดที่เจ้าเสกเอามาลง เปิดยาวขึ้นมาเอาละครับได้สวยครับจังหวะนี้ ยังไม่ขึ้นมาครับเห็นเพื่อนไม่ไป หลอกสวยเข้าไปฝั่งซ้ายเอาละครับออกไปอีกเข้ามาตรงกลางได้ไหมโดนสกัดได้ครับยังเป็นของกศนจังหวะนี้เอาละครับขึ้นมาขึ้นทางฝั่งขวาลากขึ้นไปจังหวะนี้แทงขึ้นมายังได้บอลเดี๋ยวแดงบอลมาโดนปั๊บอ้าวโดนแย่งไปแล้วยังได้อยู่ครับ เป็นบอลของสจเพียงเดือนครับ เป็นลูกทุ่มของฟรีคิกนะครับ ที่เกษตรกดเข้าไป นันทพิชา ไปที่เจ้าเสกทีนึงครับ วนกลับมาเปิดยาวขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้เอาบอลลงเกี่ยวมายังติดที่ผู้เล่นของกศน เปิดชิปออกมาด้านข้างครับเอาบอลลงได้ดีครับจังหวะนี้ยังบังได้ สวยขึ้นมา ไปตรงกลางครับเอาละครับวนไป ชิปขึ้นหน้าครับเปิดไปจังหวะนี้ทันไหมเกี่ยวไม่ได้แหม ยังเกี่ยวบอลไม่ได้ครับผู้เล่นของ สจเพียงเดือนกิ้งมาทางฝั่งขวา เอาละครับขึ้นมาใหม่ ไม่ชัวร์ไม่ไปเหมือนกันครับ ขึ้นมาสวยครับเห็นเพื่อนวิ่งเปิดเข้าฝั่งซ้ายว่างนะครับจังหวะนี้เอาละครับไกลลุกขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นไปว่าไงแทงเรียกขึ้นมาย้อนกลับมาทีนึงยังได้อยู่ครับสจเพียงเดือนเปิดอีกทีแหมมันแหลมเลยครับออกหลังแม่ น่าเสียดายครับ ในเตะเส้นประตูขึ้นมา เปิดมาทางด้านข้างครับ หมุนไปตรงกลางครับออกมาทางข้าง ให้ไม่ไปครับอย่างสวยครับเปิดมาทางข้างแม่เปิดไม่ดีแป๊กครับตรงนี้ โดนผู้เล่นฉกไปครับจังหวะนี้ของ สจเพียงเดือนเห็นเพื่อนวิ่งครับ ไปไหมไม่ไปออกทางข้าง ด้านข้าง เปิดมาตรงกลางครับแปะลูกนี้แม่ยังจับได้แต่ไม่วนขึ้นมาในหน้าครับเปิดมาติดสกัดยาวมาไม่มีใครครับแดนหน้าของกศน ไปที่ผู้รักษาประตูของสจเพียงเดือนครับ ยังไม่ไปครับวนออกมา นำอยู่ครับ ต่างยาวมาครับจังหวะนี้ว่าไง เอาละครับขึ้นมาเห็นเพื่อนวิ่งครับชิดมาสกัดแม่ยังเอาบอลไม่อยู่ครับจังหวะนี้เอาเข้ามาเห็นเพื่อนไม่ไปครับเข้าซ้ายเปิดง่ายๆไปทางฝั่งขวาออกมาชิดแม่ยังโดนทิ่มออกหลังไปครับ ยังเป็นลูกทุ่มของ สจเพียงเดือนครับมาที่นันทพิชาเข้าขวาเปิดมาด้านข้างครับ กดดันครับค่อยๆเรียกมาจังหวะนี้ นะครับขึ้นไปที่นันทพิชาทีว่าไง แต่เรียกออกไปให้เปิดมาครับ ไม่ไปหลอกขึ้นมาจังหวะนี้ รับขึ้นมา จบแล้วครับเรียกลูกนี้ผู้สาวโตยังรับไม่ได้ไม่ปล่อย ไม่กระชอกครับเปิดเตะจุดพุ่งขึ้นมาแม่มันลอยโด่งยังติดที่ ทีมสจพิจารณาได้บอลครับจับกระชอกมาเข้าทางของกศน วนออกทางด้านขวาปั๊มมายังได้บอลไหมไม่ได้ครับ ให้เป็นฟรีคิก
แยงมือแยง
ให้เปิดขึ้นไปครับของกศน
ที่เกืองแยงคุณ ตึงหัว แสงอาทิตย์
เปิดใส่หัวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตู ยังไม่หลุดมือครับ มองซ้ายขวาว่าไงกิ้งมาทางฝั่งขวา วางมาเพื่อน ไม่รีบนะครับค่อยๆลำเลียง ค่าเวลาไปในตัวด้วยนะครับ สามนาที บอลของกศนครับ ในทุนครับ แดงฟางขึ้นไปแดนหน้าได้บอลเอาละครับลากเรียบเลาะเส้นขึ้นไปว่าไงได้ไหม ยังสกัดไม่ได้ครับบอลออกมา มาที่แดง ซัดลูกนี้แม่มันใส่ก้อยออกไปครับ ไม่ได้ครับเป็นเตะจากเส้นประตูมา เปิดชิปขึ้นมาครับจังหวะนี้ อย่างบังไม่ได้ครับของ สจเพียงเดือนเปิดย้อนกลับมาแปรเรื่อยๆขึ้นมาแดนหน้ามีใครไหมไม่มีครับสกัดยาวขึ้นไปขวากันข้างหน้าครับแหม่กระชอกยังเป็นลูกทุ่มของกศน ยังนำแค่ลูกเดียวครับ ถูกขึ้นมาเอาละครับว่าไงจังหวะนี้ ปั๊มแหม่ เป็นของ ทีมสจเพียงเดือนครับ ได้บอล ยังได้ทุ่มครับ ทุ่มขึ้นหน้ามาตรงกลางครับจังหวะนี้ว่าไงยังบังได้ ปั๊มมาเป็นบอลของ ออกมาครับได้มาปั๊มมายังได้เป็นบอลของสจเพียงเดือนเอาละครับลากขึ้นมามาตรงกลางได้บอลกศนว่าไงเข้าขวาแม่มันกระทบไปไกลครับตรงนี้น่าเสียดายครับ ไม่มีโอกาสได้จบครับ ได้ตั้งเตะเส้นประตูขึ้นมาครับของสจเพียงเดือน เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ นะครับเอาอารมณ์ได้ดีโดนโฉบไปครับของ ลูกนี้ฟาวครับ เอาละครับได้ฟรีคิกอีกทีนะครับบอมหน้าประตูบอมหน้าประตูเปิดไม่สวยครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูรับไม่หลุดมือครับแม่ เปิดยาวขึ้นมาครับจังหวะนี้ลอยโด่งขึ้นมากลางสนามกศนปั๊มบอลนะครับยังไปติดที่สจเพียงเดือนสองนาทีครับ อีกสองนาที แม่ลูกนี้
วัน ทูวันสอง ทำ เวลาสองนาที
เอาละครับได้ฟรีคิกครับของ เปิดย้อนกลับไปครับ สองนาทีสุดท้ายย้อนกลับมาที่ ว่าไงครับไม่ไปครับไม่ชัวร์ก็ไม่ไปเปิดขวางไปที่เจ้าเซครับ ทำเอาครับดักกศนตัดได้เปิดยาวขึ้นมาแล้วครับมาแล้วลำเลียงขึ้นมาแหม่ยังบังบอลได้สวยครับเปิดไปตรงกลางจับบอลได้แหม่ยังมีตัวรองอยู่ครับวนกลับไป เข้าเลาะเส้นโดนสไลด์ทิ้งแม่ ยังเป็นเตะมุมครับเอาแล้วครับกด สวยๆนี่ เสมอได้เหมือนกันครับเอาแล้วครับดูที่ว่าจะปั่นมา ตรงไหนดี อัดกลับมาโดนบล็อกเอาละครับสะท้อนกลับมายังเป็นลูกทุ่งครับ ถูกไปตรงกลางครับจังหวะนี้มงทิ้งมาได้ยังติดที่กศนว่าไงกดลูกนี้แม่ไม่ลงครับลอยโด่งข้ามไปไกล เอาละครับ ได้เตะจากเส้นประตูขึ้นมาครับของสจเพียงเดือน ได้เปิดครับจังหวะนี้เปิดออกมาด้านขวา เอามาครับสวยครับจังหวะนี้ว่าไงเห็นเพื่อนแล้วนะครับ ครับ เปิดเลียดมาโอ้โหตอกประตูเลยเจ้าเดียวครับลูกนี้ สวยทีเดียวครับ
ฮะ
ลงมาโชว์ได้จังหวะ
สองหนึ่งสองศูนย์
หลุดสวยๆเลยครับแหม่
ตั้ง
ขึ้นนำเป็นสองศูนย์
จบเกม อืม ขอบคุณบ่พอ
ดูพอดีครับลูกนี้โฉบมาสวยครับเจ้าเดียว เอาไหมครับกศน ได้ปั่นครับเลียดมายังติดผู้เล่นของ สจเพียงเดือนชิปมาด้านข้างครับเจ้าเดียว เปิดออกมาเลียดแม่ ยังได้ครับกระทบไปที่ตรงกลาง ต่อข้างมายังบังได้ครับแม่ ปล่อยออกไปครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของกศน ครับพุ่งเข้าไปจังหวะนี้เกี่ยวได้ไหมไม่ได้ครับโดนฉกไปแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับ ขึ้นไปทีนึงไม่ไปครับวนกลับมา ย้อนออกข้าง ออกซ้ายขวาไม่ไปครับอ่าลำเลียงมาทางฝั่งขวาทีนึง หมดเวลาการแข่งขันครับแม่ เป็นนั้นว่าสจเพียงเดือนครับทำได้ดีกว่าชนะไปได้สกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับแม่ ออกเข้าแถวครับ ยี่สิบนาที
ใช้ละเท้าหมอ
นะครับ
ศาลเจ้าหรือเท้าหมอ
เป็นสจเพียงเดือนครับชนะไปสองศูนย์ครับขอเสียงปรบมือให้คู่สุดท้ายครับแม่นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและนักกีฬาทุกคนนะครับที่รับชมยันคู่สุดท้ายนะครับมีอะไรผิดพลาดพลั้งไปนะครับทางผู้บรรยายขออภัยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ นะครับ ในนัดต่อไปวันที่สามนะครับ นัดรอบรองรอบชิงนะครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยววันที่สามเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
แฟนเขาไม่ให้ทำ